มาเช็ดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษ
ขอโทษเหรอ ขอโทษแล้วมันหายเปื้อนไหม
ค่ะ
ไม่ต้อง ใช้มือเธอนั่นแหละเช็ด เดี๋ยวนี้ เร็วๆสิ
โห ร้านสวยจริงๆเลยอ่ะ เป็นบุญวาสนาจริงๆที่ได้มานั่งร้านเนี้ย
อาหารได้แล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ
โอ้ไข่เจียวหอมมากเลยอ่ะ อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ นี่เหรอ ร้านอาหารที่ คุณนิรัญญานัดไว้อะ อืม บรรยากาศก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะ คิดยังไง เอาถุงดำมาวางไว้ที่หน้าร้าน นี่ ทำไมถึงปล่อยให้คนสกปรกเข้ามาในร้าน คิดอะไรกันอยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ใช่คุณแคทที่มีนัดกับคุณนิรัญญาใช่ไหมคะ
ก็ใช่น่ะสิ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ญาติเธอเหรอ
ไม่ใช่ญาติหนูหรอกค่ะ แต่เป็นลูกค้าค่ะ
ฮะ สภาพแบบนี้เนี่ยนะ เธอยังมีหน้ามาเรียกว่าลูกค้าอีกเหรอ เธอปล่อยให้คนสกปรกแบบเนี้ยเข้ามาในร้านได้ยังไง มองอะไร เธอก็รู้ใช่ไหม ว่าคนที่จะมากินข้าวกับฉันวันเนี้ย เขาเป็นใคร เขาเป็นถึงท่านประธานบริษัทของฉัน เธอก็ลองคิดดูแล้วกันนะ ถ้าเขามาเจอคนสกปรกแบบนี้อยู่ในร้าน เขาจะกล้ามานั่งกินกับฉันไหม เธอเอาผู้หญิงคนนี้ ออกไปจากร้านเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนที่ท่านประธานจะมาเห็นเข้า
คุณแคทคะ คือว่า
ถ้าเธอไม่ยอมไล่มันออกไป งั้นฉันทำเอง
คุณแคทคะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ
นี่ คนเหลือขอ
มีอะไรเหรอคะ
ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถุงดำที่วางไว้อยู่หน้าร้านอะ เป็นของเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถึงว่า สกปรกเหมือนเจ้าของเลย นี่แกรู้ไหม ว่าร้านเนี้ย ไม่เหมาะกับคนอย่างแก ออกไป ก่อนที่ท่านประธานจะเข้ามา
เออคือ หนูรอผู้หญิงคนนึงอยู่อะค่ะ แล้วอีกอย่างหนูก็ยังไม่ได้จ่ายค่าข้าวเลย
โอ้โห นี่เธอจะเนียนมันกินฟรีว่างั้น
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
คิดว่าฉันโง่เหรอ ออกไป ฉันบอกให้ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไปไง อี เท้าฉันเลอะหมดเลยเห็นไหม มาเช็ดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษค่ะขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ขอโทษเหรอ ขอโทษแล้วมันหายเปื้อนไหม มาเช็ดให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ค่ะ
ไม่ต้อง ใช้มือเธอนั่นแหละเช็ดเดี๋ยวนี้ เร็วๆสิ
หยุดนะ
ท่านประธาน
นี่เธอทำอะไรของเธอคุณแคท
ก็อีกคนสกปรกเนี่ยมันทำอาหารตกใส่เท้าหนูค่ะ หนูก็เลยจะสั่งสอนมันซะหน่อย
สกปรกเหรอ คนที่สกปรกมันเธอต่างหาก ไม่ใช่ที่เนื้อตัวนะ แต่มันเป็นที่จิตใจของเธอ
ท่านประธาน ทำไมท่านประธานถึงพูดกับหนูแบบนี้ล่ะคะ
เธอเป็นผู้ใหญ่ซะเปล่า หน้าที่การงานก็ดี แต่แล้งน้ำใจ รังแกได้ แม้แต่คนที่มีโอกาสน้อยกว่า
ทำไม ท่านประธานถึงเข้าข้างคนสกปรกแบบนี้ด้วยล่ะคะ ถ้ามันเจียมตัวจริงอ่ะ มันจะไม่มานั่งอยู่นี่เลยนะคะ
ฉันเนี่ยแหละ เป็นคนพาเขาเข้ามาที่นี่เอง เอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้มานั่งทำอะไร มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
หิวก็หิว ขวดน้ำแถวนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอีก แล้ววันนี้จะได้เงินไปซื้อข้าวไหมเนี่ย
นี่เธอ เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไม มานั่งอยู่แถวนี้ล่ะ
เปล่าค่ะ ไม่ได้เป็นอะไร
หิวข้าวใช่ไหม
ก็ นิดนึงค่ะ พอดีวันนี้เก็บขวดไม่ค่อยได้ หนูก็เลยไม่มีเงินไปซื้อข้าว
อ๋อ งั้น เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวเธอตามฉันมาละกัน
จะไปไหนเหรอคะ
เธอตามฉันมาเถอะนา
พาหนูมาร้านใหญ่โตขนาดนี้มันจะดีเหรอคะ
เอาเถอะนา
สวัสดีค่ะ คุณนิรัญญา
เธออยากกินอะไรสั่งกับพี่เขาได้เลยนะ
เออ
ไม่ต้องเกรงใจหรอก สั่งได้เลย
เออ งั้น หนูขอข้าวไข่เจียวแล้วกันค่ะ
ฮะ ข้าวไข่เจียว มาร้านหรูๆทั้งที ทำไมไม่สั่งอย่างอื่นบ้างล่ะ
แค่นี้หนูก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้วค่ะ
งั้นเหรอ งั้น ตามใจแล้วกันนะ น้องอีฟ เตรียมให้น้องเขาด้วยนะ
ได้ค่ะ คุณนิรัญญา
เดี๋ยวฉันมานะ
รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
เอาเป็นน้ำเปล่าก็พอค่ะ
ได้ค่ะ
ท่านประธานคะ หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ อย่าถือสาหนูเลยค่ะ ที่หนูทำไปทั้งหมดอ่ะ ก็เพื่อท่านประธานเลยนะคะ
เพื่อฉันงั้นเหรอ ฉันว่าเพื่อความสะใจของเธอเองต่างหาก บริษัทของฉันไม่ต้องการคนไร้น้ำใจอย่างเธอ ตั้งแต่วันนี้ไป เธอไม่ต้องเข้ามาที่บริษัทอีก
ท่านประธานหมายความว่ายังไงเหรอคะ
ฉันไล่เธอออก
ฮะ ไล่ออก ท่านประธานคะ อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ หนูขอร้อง
ถือซะว่าเป็นบทเรียนของเธอแล้วกัน
ขอโทษนะคะ อย่าถึงขั้นต้องไล่พี่เขาออกเพราะหนูเลยนะคะ และอีกอย่างหนูก็ไม่ได้โกรธอะไรพี่เขาด้วย ถือว่าหนูขอร้องนะคะ
เธอนี่ใจดีจริงๆเลยนะ เขาทำขนาดนี้ เธอยังเลือกที่จะให้อภัยเขาอีก ได้ งั้นฉันจะทำตามที่เธอขอร้อง
งั้นก็แสดงว่า
ใช่ ฉันไม่ไล่เธอออก แต่ฉันจะหักเงินเดือนเธอ 30% 5 เดือน และฉันจะเอาเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือคนยากไร้
ต้องขอบคุณท่านประธานจริงๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสหนู พี่ต้องขอโทษเธอด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่โกรธอะไรพี่เลย
งั้น พี่เลี้ยงข้าวเธอเป็นการตอบแทนละกัน
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
I'm so small inside, knowing what I know doesn't help. Try Thousand times.
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยถูกเหรอแก ถูกเหรอ
หนูขอลาออกไหมคะ เชิญบอสไปหาคนอื่นมาทำงานเฮงซวยนี้แทนหนูเถอะค่ะ
เป็นไรของเธออีฟ
ก็บอสนะสิ ใช้งานอยู่นั่นแหละ งานก็ไม่ใช่น้อยๆ งานเมื่อวานก็ยังไม่เสร็จ วันนี้มาอีกแล้ว บอสนะบอส
เอาหน้า ทำไปแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เออ บอสบอกว่าให้แกอะเอาเอกสารไปส่งที่ฝ่ายบัญชีด้วยนะ
ฮะ งานที่เขาสั่งตอนเช้ายังไม่เสร็จเลยนะ โอ้ย งานโน่นก็มี งานนี่ก็ต้องทำ วันนี้จะเสร็จสักอย่างไหมเนี่ย
เฮ้ยเอาหน้าเอาเถอะ แกก็เอาเอกสารไปส่งที่ฝ่ายบัญชีก่อนก็ได้เผื่อเขาต้องรีบใช้อ่ะ
สาธุ ขอให้ถูกทีเถอะ ฉันจะได้เลิกทำงานบริษัทเฮงซวยนี่สักที ถึงเวลาของฉันละ
ไหนไหนขอดูด้วยดิ
มาดิ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ถูกอ่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยถูกเหรอแก
ถูกเหรอ ไม่ถูกอะแก โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ถูกอีกแล้วใช่ไหม แก ฉันถูกรางวัลที่สอง เฮ้ย รางวัลละ200,000 สองใบก็400,000เฮ้ย จริงด้วยแก แกโชคดีจริงๆเลยอะ ฉันจะได้ลาออกจากบริษัทห่วยๆนี่สักที
อ้าว ดีใจอะไรกันอยู่สองคนเนี่ย
ก็อีฟนะสิคะ ถูกรางวัลที่สองได้ตั้ง400,000แน่
โห จริงดิ ดีใจด้วยนะอีฟ
ค่ะบอส
เออ ฉันฝากเธอสองคนทำโปรเจกต์นี้หน่อยสิ โปรเจกต์นี้สำคัญมากเลยนะ ถ้าได้เย็นนี้ยิ่งดีเลย
ได้เลยค่ะบอส
หนูไม่ทำค่ะ หนูถูกลอตเตอรี่ตั้ง400,000หนูไม่จำเป็นจะต้องมานั่งทำงานงกงกๆแล้วล่ะค่ะ
อีฟ เธอพูดอย่างนี้หมายความว่าไงอีฟ
ก็หมายความว่า หนูขอลาออกไงคะ เชิญบอสไปหาคนอื่นมาทำงานเฮงซวยนี้แทนหนูเถอะค่ะ ดูสิว่าใครจะไปทนบอสได้นาน แก ถ้าอยากกินอะไรสั่งได้เลยนะ
อีฟ แกจะพาฉันมาร้านหรูทำไมเนี่ย ฉันน่ะกินแบบธรรมดาก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอกนา ฉันรู้ว่านานๆทีแกจะได้กินของดีๆเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
อืม ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรหรอก น้องคะ ขอเมนูด้วยค่ะ เอาหายไปไหนกันหมดเนี่ย เออนี่ ฉันได้ข่าวว่า แกไปลงทุนทำธุรกิจตามอินเทอร์เน็ตมาเหรอ อ๋อ ใช่ เขาบอกว่าถ้าฉันลงทุนกับเขา ฉันได้กำไรจากร้านนั้น50%เลยนะ แล้วมันจะไว้ใจได้ไหมอ่ะ ไว้ใจได้อยู่แล้ว มีคนไปลงทุนกับเขาตั้งหลายคนเลยนะ อืมอืม แกก็ต้องระวังตัวไว้ด้วยนะ ฉันอะเห็นข่าวคนโดนโกงด้วยวิธีเนี้ยเยอะมากเลย เอาน่า แกไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก เป็นห่วงตัวเองดีกว่าไหม ที่ต้องมานั่งทำงานงกงกงกอยู่ออฟฟิศห่วยๆแบบเนี้ย อืมฉันเป็นห่วงเธอนะเนี่ย น้องคะ พี่ขอเมนูไปตั้งนานแล้ว เมื่อไหร่จะได้คะเนี่ย
ดาว เอกสารที่ฉันให้เตรียมเสร็จหรือยัง
อ๋อ เหลือเอกสารที่ต้องปริ้นอีกนิดนึงอะค่ะ
โอเค เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเราออกกันเลยนะ เดี๋ยวจะไปประชุมไม่ทัน
ได้เลยค่ะ
เออ อีฟเป็นไงบ้าง ได้ข่าวของอีฟบ้างไหม
อีฟเหรอคะ เจอกันเมื่อเดือนที่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกันอีกเลยอะค่ะ บอสมีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรหรอก ฉันก็แค่เป็นห่วงอีฟน่ะ ก็อีฟเขาบริหารเงินไม่เป็น ฉันกลัวว่าเขาจะมีปัญหา เอ๊ะ บริษัทลูกค้าอยู่ตรงไหนอะดาว
เออ ข้างหน้านี้ก็น่าจะถึงแล้วนะคะ
จ้ะ ดาว ไหนเธอว่าเดินไปข้างหน้ามันก็ถึงแล้วไง
แต่ฉันจำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้นะคะ
เธอลองเช็คดูดีๆสิมันใช่ตรงนี้หรือเปล่า
ค่ะ อืม เออ บอสคะ เราลองถามคนนู้นดีไหมคะเผื่อเขาจะรู้
อืม ก็ดีนะ
เออขอโทษนะคะ คะ ว่าไงคะ คุณรู้จักบริษัทสีเขียวมีเดียไหมคะ อืม เดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
อีฟ ฉันรู้นะว่าเป็นเธออะ เธอไม่ต้องมาทำเป็นจำพวกฉันไม่ได้หรอก อีฟ ฉันไม่แปลกใจเลยนะที่เจอเธอในสภาพแบบนี้ ดาวเคยบอกฉันว่า เธอเอาเงินไปลงทุนในอินเทอร์เน็ตมั่วซั่ว แต่ฉันไม่คิดเลยนะ ว่ามันจะถึงขั้นทำให้เธอหมดตัวแบบนี้
อีฟ ฉันบอกแล้วไง ว่าให้ศึกษาดีๆก่อน การลงทุนน่ะมีความเสี่ยงมากนะ ฉันรู้ แต่ครั้งแรกมันก็ได้เงินไง แต่ฉันไม่คิดว่า มันจะเป็นแบบนี้อ่ะ
ฉันเคยเตือนเธอหลายครั้งแล้วใช่ไหม ว่าถ้าเธอใช้เงินฟุ่มเฟือยผลลัพธ์มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ไง
หนูขอโทษค่ะ หนูมีความรู้ไม่มากพอ หนูก็เลยตกเป็นเหยื่อของคนโกง
งั้น เอาแบบนี้แล้วกัน ครั้งนี้ฉันจะช่วยเธอเอง
คะ
เรื่องงาน ฉันจะให้โอกาสเธออีกครั้ง โอเคไหม
ค่ะ ได้เลยค่ะ หนูโอเคค่ะ
แล้วครั้งนี้เธอก็ถือซะว่าเป็นบทเรียนราคาแพงของเธอแล้วกันนะ
ใช่ มันไม่มีหรอกนะวิธีรวยทางลัดแบบนั้นอ่ะ ให้กลับมาทำงานกับพวกเรานะ ค่ะ ขอบใจนะ